มแล้วก็ ก็บอกเอ๊ะไปดูครูอาจารย์หน่อยเพราะว่าตีไปบอกว่าครูอาจารย์ ก็เรียกว่าวูบเหมือนกันนะ อาตมาก็ลุกมากับปู่เหลิม มาก็มาดูดูท่านนั่งหลับตาอธิษฐาน อธิษฐานจิตอยู่ก็โอเคว่าร่างกายท่าน ยังทำงานได้อยู่ ก็ เดี๋ยวว่า พอเขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ จะเข้าไปถามอาการท่าน การถามอาการท่านก็ก็ถามว่าคุณอาจารย์เป็นยังไง ท่านบอกว่า มัน ไม่รู้ไม่ไม่ไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัวตอนตอนที่ท่าน ท่านวูบลงไปเนี่ยท่านบอกว่า ตอนที่ท่านพูดเนี่ยอาตมาไม่ไม่เข้าใจว่าไม่ได้ถามท่านว่าตอนนั้นท่านนั่งอยู่ที่โถส้วมหรือเปล่าท่านเข้าไปปัสสาวะ ตื่นมาแล้วเขาก็เป่าปัสสาวะ นี่ระหว่างที่ปัสสาวะนั่นนะก่อนเข้าไปเนี่ย อาตมาว่า ท่านท่านปัสสาวะแล้วท่านลุกออกมา คงล้ม หงายหลังอะไรเงี้ยไปกระแทก ที่แรกเรายังไม่เห็นนะ แต่ท่านบอกว่า ท่านบอกอาตมานะว่า เรา เรามีพอมีสติขึ้นมันเหมือนเหมือนกับว่าท่านว่ามันเหมือนกับ ไฟช็อต ไฟช็อตเนี่ยตรงหน้าอกของท่านเนี่ย ไปถึงปลายนิ้วเนี่ยมันชามันช็อตเนี่ย มันช็อตมันเหมือนกับมันถูกไฟช็อตแล้วมันก็เจ็บตามลำคออะไรต่างๆเนี่ยบนหัวท่านบอกว่ามันมันเหมือนกับมีเข็มมีอะไรต่างๆมันเจ็บมันเหมือนระบม อาตมาก็ก็ฟังท่านก็เล่าแล้วต่อไปยังไงครับท่านก็บอกว่า ท่านลืมตาขึ้นมา เอ๊ะ ธรรมดาแสงสว่างเนี่ย ที่ห้องนอนเราเนี่ยมันเป็นนีออนยาวๆ แต่นี่ทำไมมันกลมๆท่านว่า มองกลมๆปั๊บท่านก็ แงนเหลียวมองดูข้างๆเอาเห็นมีขอบ และขอบสเตนเลส เอ๊ะ นี่มันไม่ใช่ที่นอนเรานี่ท่านก็หันไปข้างหลังเอาเห็นชักโครกก็แสดงว่าท่านนอนอยู่ ท่านนอนอยู่ ท่านท่านวูบไปนะท่านก็นอนอยู่ท่านจึงเห็นหลอดไฟข้างบนเนี่ย แล้วท่านมองไปข้างหลังท่านบอกว่าเห็นชักโครก เอานี่มันไม่ใช่ห้องนอนแล้วนี่มันห้องห้องน้ำเนี่ยท่านก็เลยลุกขึ้น ลุกขึ้นมาที่เตียงนอนท่าน นานเท่าไหร่นั้นอาตมาไม่รู้ไม่ได้ถาม ท่านก็พอรู้ว่ามีคนไปนั่นบอกว่ามีแขกมาเยอะท่านคงได้ยินเสียง ก็เลยออกมาออกมาท่านก็รับแขกยาว ขณะที่ท่านมีอาการอยู่นะ แต่ความเมตตาของท่านด้วย ท่านก็รับแขกรับแขกแล้ว อาตมาก็ครูอาจารย์นิมนต์ไป โรงพยาบาลอยู่ท่านก็ห่วงว่าเฮ้ยเดี๋ยวคนจะแตกตื่นกันนะอะไรต่างๆเดี๋ยวเย็นนี้เราจะมีงานโยมจะมาเยอะอาจารย์นิมนต์ไปตรวจเช็คก่อนครับ ไปซะหน่อยเพื่อให้ความสบายใจ สติกุจารย์ก็ก็ดีอยู่อะไรต่างๆดีอยู่แต่ท่านว่ามันยังปลายนิ้วท่านนั่งรถไปก็ดูท่านบีบบีบบีบแสดงว่านิ้วท่านมันชา นะทั้งนั่งรถไปก็นั่งคู่กันไปท่านก็บีบนิ้วตลอด ไปนี่มันชาแต่ท่านก็ยังมีโยมโทรศัพท์มาสองท่าน สองท่านผู้พันก็รับโทรศัพท์แล้วให้ท่านคุยท่านก็ยังหัวเราะอะไรต่างๆไปก็ปกติคุยอะไรต่างๆก็ปกติสัญญาณที่พูดสื่อต่างๆก็ปกติหมด แล้วก็ไป ไปถึงแล้วก็นั่งไปเรื่อยก็คุยไปต่างๆท่านก็ยังเห็นแสงไฟของท่านก็โรงพยาบาลจะเอารถมารับ ท่านจะขึ้นรถโรงพยาบาลท่านบอกว่าเฮ้ย ปู่ อะไรครูครูหมึกบอกว่าไปรถเราก็ได้ผู้ผู้พันก็บอกไปรถเราก็ได้เออไปรถเราก็ดีว่ามันเงียบดีถ้าไปรถบอลบานมันก็จะเออก็เลิกไปเงี้ยรถบานก็นำหน้าไปท่านก็มองรถไอ้ไฟรถมันแวบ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  โอ้ไฟพวกนี้มันแสบตานะท่านก็ว่านะมองมันแสบตาแล้วก็เออตาท่านสติท่านปกติ แล้วก็ไปไปถึงโรงพยาบาล อาจารย์เขาจะเอาเตียงมาท่านเฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องเราเดินไหวว่าก็เลยประคองท่านเดิน เดินเข้าไปในห้องไปห้องพักคอย คอยหมอ หมอประเมศนะหมอประเมศอาจารย์ประเมศนี่ก็คือเคยเป็น เคยเป็นนายแพทย์สสจ อยู่ที่สกลนครนานไปอยู่ระยองก็นานแล้วกลับมาอยู่อุดรเงี้ยเนี่ย ก็ปรากฏว่า นายแพทย์นายแพทย์สจก็เดินมาอย่างเงี้ย เรียกทีมแพทย์เข้ามาทันทีเลยมาตั้งแต่นี่สจมาทีนี้ก็เรียกทีมแพทย์ไปถึงนู้นหมอก็ ก็มาออกมาดูแลดีไวเร็วมากทีมแพทย์เยอะ ก็เข้ามาแต่ว่า ครั้งแรกเลยเข้าไปเนี่ย ท่านก็นั่งรถเข็นนั่งรถเข็นดูแล้วลุกขึ้นยืนแล้วประคองกลัวจะล้มนั่นนะแต่ว่าไม่นั้นนี่ระหว่างที่ไปนั่งคอยหมอ นั่งคอยหมอว่าหมอจะตัดสินใจไงหมอแพทย์หมอเวรพอมาเลิกงานแล้วนี่หมอเวรก็เข้ามาดูมาถามอาการท่าน ระหว่างถามอาการท่านเนี่ยเราสังเกตดูหมอถามว่าอาจารย์เป็นยังไงบ้างอาการที่เกิดขึ้นเป็นไงท่านก็เล่าให้ฟังเหมือนที่เล่าให้อาตมาฟังเนี่ย หมอก็ ดูอาการแล้วอาจารย์ตอนหลวงปู่ตอนนั้น หลวงปู่ปัสสาวะเบ่งหรือเปล่า หรือถ่ายหนักหรือเปล่าไม่ได้ถ่ายหนักปัสสาวะปกติธรรมดาท่านก็บอกว่าท่านไม่ได้เบ่งอะไรต่างๆมันก็ปกติธรรมดา หมอก็หมอเวรก็ดูดูแล้วก็เราก็ ทีนี้พระที่อุปถากท่านน่ะ อาตมาก็สังเกตนะสังเกตตรงศีรษะท่านตรงข้างหลังเนี่ยมันแดงๆอาตมาคิดว่าเป็นเป็นปานแดงมันบวมตุยออกมาหน่อยนึงพระก็บอกเนี่ยอาจารย์ เนี่ยมันมันหลวงปู่ไม่มีนะตรงเนี้ย อันนี้มันแดงๆเนี่ยหลวงปู่ไม่มีเราก็ขอโอกาสเอามือไปแตะๆดูเฮ้ยบวมจริงๆเว้ย พอบวมจริงๆปั๊บเราก็สันสันนิษฐานเลยว่า ที่ที่ท่านบอกว่าไฟช็อตเนี่ยมันเกิดจากที่ท่านล้มลงไปกระแทกเส้นประสาทมันก็ตกเหมือนกันเหมือนเราก็ตกไอ้ ข้างจักรแลมันก็ตกไปเหมือนกันเนี่ย แล้วทีนี้มันก็แทกอ่ะมันก็แทกมันก็ปูดออกมาหน่อยหนึ่งแล้วแดง เป็นแดงช้ำอ่ะ เหมือนคนล้มกระแทกเหมือนคนถูกตีอะไรพวกนี้ เราก็รู้ทันทีว่าท่านอาจารย์ท่านท่านแต่เวลาตอนถามท่านท่านไม่ได้บอกท่านล้มเพราะที่ตอนท่านล้มไปเนี่ยไม่มีสติ เข้าใจไหมมันวูบไปเงี้ยแต่สติท่านกลับคืนมาตรงที่ที่พักหนึ่งนะ แล้วแล้วท่านก็ไม่รู้ว่าแต่ท่านก็ไม่พูดนะว่าว่าว่าท่านล้ม ถ้าไม่รู้ไม่พูดอ่ะแล้วพอมามาคุยกับ ตรงมาบอกกับโยมหมึกเนี่ยแหละตอนพอนั่นมาปั๊บเนี่ยอาตมาก็ ก็เลย หมอก็กล้าพาไป อย่างแรกเลยเราก็บอกหมอหมอหมอดูนี่มาดูนี่ พระบอกว่าตรงนี้ท่านไม่เคยมีแต่นี้จะมาจับดูเจ็บไหมท่านบอกเจ็บหน่อยๆอ่าแล้วก็ มันแดงอ่ะ หมอก็ลงความเห็นเหมือนกันเลยท่านล้ม ท่านล้มแต่ตอนตอนท่านล้มเนี่ยท่านไม่รู้ตัวนะ แต่ท่านรู้ตัวขึ้นมาก็คือท่านฟื้นเร็วอ่ะ ท่านรู้ตัวขึ้นมาก็คือท่านก็มองดูเห็นไฟเนี่ยเห็นไฟนีออนเอ๊ะห้องเรามันไฟมันยาวๆนี่ทำไมไฟมันกลมห้องน้ำไฟมันกลม แล้วท่านก็มองซ้ายมองขวาเอาไปเห็นโถส้วมเอานี่เราไม่ได้อยู่ในห้องนอนนี่ นะมันมันมันหมดความรู้สึกไปขณะหนึ่งอะประสาทตรงนั้นนะแล้วมาถึงไปปั๊บ เราก็ประคองท่านไปก็เข็นรถไปตามทุกที่ แล้วก็ดูที่หมอจะทำไงก็ไปที่ ทำทีทีสแกนทีทีสแกนสมอง ก็เข้าไปก็พาท่านขึ้นไปนอน นอนแล้วก็บอกผู้จารย์ขยับไปหัวไปลงที่ตรงล็อกเขานั่นน่ะ ล็อกเขาเสร็จแล้วก็คนนั้นก็บอกอาจารย์ไปดูข้างนอก ให้ไปดูข้างนอกทีวีจะได้เห็น แล้วก็ดูหมอก็ไปซูมไปซูมมาอะไรต่างๆทั้งหมด ดูทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมอเวรหมอผู้หญิงอะไรต่างๆที่เป็นหมอใหญ่ๆทั้งหมดเลยมาดูปรากฏว่าทั้งหมด สมองท่านไม่เป็นอะไร นะไม่เป็นอะไรแล้วก็ไม่มีเลือดคั่งไม่มีอะไรต่างๆเราก็โล่งอกไป มาครั้งที่สองปั๊บก็ออกไปอีก ไปถึงก็ไป ไปเอ็กซเรย์ปอด ก็พาท่านลงจากรถเข็นก็ยืนท่านก็ยืนเอ็กซเรย์ปอดพอเอ็กซเรย์ปอดไปปั๊บ ก็ไปเจาะเลือด เจาะเลือดแต่ว่าเลือดเนี่ยก็บอกว่าต้องให้ท่านอาจารย์ หมอบอกท่านอาจารย์อยู่ที่โรงพยาบาลอย่างน้อยที่สุดสามชั่วโมงกว่าผลเลือดจะออกเดี๋ยวบอกหมอ ท่านเนี่ยเป็นห่วงที่วัดมากแต่เผื่อท่านร่างกายท่านไม่เป็นอะไรก็ นิมนต์ท่านกลับ กลับวัด หมอปรเมศก็บอกว่าก็ใช่ให้ท่านกลับวัดแล้วก็ให้ทีมแพทย์เข้ามาคอยดูแลใกล้ๆเพราะสมองท่านถูกกระเทือนแต่ว่าโชคดีที่เอ็กซเรย์ปอดแล้วปอดไม่เอหัวสมองไม่เป็นอะไรปอดก็ไม่มีปัญหาอะไร อ่าพอเจาะเลือดเจาะเลือดก็ผลเลือดยังไม่รู้ก็ต่อไปเข้าไปทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ไอ้นั่นนะคอมพิวเตอร์เขาเรียกว่าเป็นเข้าเครื่องอะ
เอคโค่
เป็นเครื่องเข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกมาแป๊บหนึ่งก็ออกมาก็ดูว่าในระบบร่างกายของท่านอะไรต่างเป็นไงมั่งหรือเปล่า นะมีไขมันอะไรเปล่าแล้วก็มาสุดท้าย สุดท้ายก็คือไปทำตรวจคลื่นหัวใจ ตรวจคลื่นหัวใจ ตรวจคลื่นหัวใจตรวจสักพักหนึ่งนะอาตมาก็นั่งอยู่ ตรวจสักพักหนึ่งหมอก็ ยังไม่ไม่ไม่รู้ผลนะ แล้วก็ออกไปอีก ไปอีกที่หนึ่งไปที่หนึ่ง ทำก็เรียกอะไรระบบภาษาแพทย์แล้วไม่รู้ว่าระบบหัวใจเนี่ย จะเรียกว่าสีแดงสีเขียวสีเหลืองอะไรอาตมาก็เคยเคยโดนแบบนี้มาก่อนก็รู้ว่าตรวจระบบระบบหัวใจ หัวใจแล้วก็พอออกมาเนี่ย หมอก็บอกว่าทุกอย่างโอเคหมด เลือดของอาจารย์ ดี เขามาบอกตอนหลังว่าเลือดของอาจารย์ดีไม่เหนียวไม่ข้นไม่มีไขมันอะไรต่างๆที่จะไปทำลายอะไรต่างๆหรือการอุดตันระบบสมองไม่มี ก็พ้นไปอีกอย่างหนึ่ง แต่ว่า มีหมอเวรเนี่ย หมอเวรมาดูอาตมาก็สังเกตหมอเวรไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หมอเวรก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยไปคุยกับ นายแพทย์นายแพทย์ปรเมศเนี่ย นายแพทย์สสจเนี่ยอาตมาก็อยู่ใกล้ๆก็เลยลุกขึ้นไปฟัง หมอปรเมศบอกว่ามันมี นิดหน่อยท่านอาจารย์ นิดหน่อยเนี่ย แล้วถามว่า ทางทางบอยก็บอกจะนิมนต์ท่านอาจารย์กลับได้ไหมต่างๆได้ไหม หมอก็ หมออีกคนก็เข้ามาคุยระหว่างคุยกันเนี่ยเอ้าหมอตัดสินใจ หมอตัดสินใจอาตมาเป็นคนเซ็นน่ะเซ็นให้ให้รักษาอาจารย์เนี่ย ก็ ไม่งั้นเขาก็จะไม่รักษาให้รักษารักษาก็ตรวจ หมอก็ ดูหน้าหมอไม่ค่อยดีเท่าไหร่เราก็ว่าหมอนี่ต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งแต่หมอไม่กล้าพูด หมอพูดมาหมอแพทย์ปรเมศก็บอกว่าหมอตัดสินใจเลย แกก็มองมาที่มาอาตมาอาตมาก็ตัดสินใจเลยบอกหมอ อาตมาจะนั่นไม่มีปัญหาอะไรหรอกเขาบอกตอนนี้ท่านอาจารย์เนี่ยหลวงปู่เนี่ย เจาะเลือดไปแล้วตั้งแต่ตอนห้าโมงกว่าๆหน่อย แต่อยากจะเจาะอีกครั้งหนึ่งเนี่ย นี่ เขาบอกถ้าเผื่อเอาท่านอาจารย์กลับมาวัด อาจารย์ก็อยากจะกลับวัดกลับมาวัด ต้องเอาทีมแพทย์มาเจาะที่นี่ เขาบอกว่าระหว่างที่เจาะเลือดเนี่ยหัวใจต้องนอนนิ่งอะไรต่างๆทุกอย่างต้องนิ่งหมดเลยเพื่อไม่ให้ร่างกายเนี่ยมีปัญหาเหนื่อยหรืออะไรต่างๆเนี่ยจะได้รู้ ผลในการตรวจหัวใจเจาะเลือดแล้วจะได้ผลหัวใจจะออกมาชัดเจน เพราะฉะนั้นในสามชั่วโมงเนี่ยเราก็บอกว่างั้นหมอ ตัดสินใจเลยบอกว่าไม่เป็นไรงั้น อาตมาก็ว่าให้เอาท่านอาจารย์นี่ไปพัก ตึกของหลวงตาเนี่ยไปพักให้สบายๆห้องแอร์เย็นๆดูที่อากาศที่นั่นมันดูแล้วมันอึบอื้อไปหมดเลยแอร์ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีแล้วดูแล้วท่านหายใจไม่สะดวกเรายังหายใจไม่สะดวก หมอปรเมศบอกโอ้ทำไมมันเหม็นอับอย่างนี้เลยเราก็บอกว่านิมนต์ท่านอาจารย์ไปไปพักที่กุฏิหลวงตาให้สบายๆแล้วหมอเตรียมตัวไปเจาะที่นู่น เจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วหมอรู้ผลเลือดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ หมอก็โทรมาบอก พระอาจารย์ แต่ถามว่า ถามคำหนึ่งนะอาตมาถามคือถ้าเป็นหมอ หมอจะทำยังไง ก็บอกถ้าเป็นผมผมต้องแอดมิดอาจารย์เลยครับ แอดมิดเพราะว่า มันมันมีส่วนอันตรายเพราะหมอไปเห็นว่าเลือดเลือด ไปเลี้ยง หัวใจเนี่ย มีน้อยไปหน่อยหนึ่ง ทำให้มันวูบได้หัวใจอาจจะหยุดเต้นได้อะไรพวกนี้ หมอบอกคำนี้มามันอันตรายถ้าอยู่ใกล้หมอก็โอเค เราก็บอกว่างั้นก็หมอก็เอาอาจารย์ไปไปไปพักแล้วเดี๋ยวหมอเจาะ เพราะว่าครั้งแรกเนี่ยมันเจาะครั้งหนึ่งเนี่ยมันอาจจะ ยังไว้ใจไม่ได้หมอว่า ลองลองอีกครั้งหนึ่งถ้าอีกครั้งหนึ่งมันเป็นแบบเดียวกันก็ต้องแอดมิดนะอาจารย์ โอเคเหมือนเป็นไรเดี๋ยวอาตมาก็อาจารย์ครับ งั้นอาจารย์ไปพักเลยครับเดี๋ยวข้าน้อยจะกลับไปที่วัด ไปไปไปที่วัดไปเจริญพุทธมนต์สวดมนต์อาจารย์อยู่ที่นี่ก่อนนะครับเออไปไปเลยไปดูแลท่านก็ยังสั่งบอกให้โยมบอกโยมหมึกดูแล พระที่มาเครื่องไตรยธรรมอะไรต่างๆดูแลให้เรียบร้อยนะครับครับครับเดี๋ยวบอกโยมหมึกให้ครับอาจารย์ผมกลับวัดก่อนนะครับ แต่หมอบอกว่าถ้าเผื่อไม่มีอะไร ท่านก็จะกลับมาพักแต่นี้อาตมาจะบอกโยมไหมว่าวันพรุ่งนี้เป็นงานของท่าน ครบเจ็ดสิบสามปี ห้าสิบสามพรรษา ในห้าสิบสามพรรษาเนี่ยเจ็ดสิบสามปีเนี่ยคนมาเยอะ พรุ่งนี้เนี่ยอาตมาว่าสาเหตุที่ท่านเป็นอย่างเงี้ยดูแล้วไขมันในเส้นเลือดไม่มีอะไรต่างๆไม่มีความดันไม่มีอะไรต่างๆท่านปกติหมดทุกอย่างเลยมีแต่เลือดเท่านั้นเองที่จะไปเลือดสมองนี่เขาที่เขาไม่แน่ใจเจาะครั้งหนึ่งเขาขอเจาะอีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นสามชั่วโมง ในสามชั่วโมงเนี่ยเขาจะเจาะอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันก็จะรู้ผลทันทีเมื่อรู้ผลทันทีแล้วปั๊บเนี่ย ถ้าเผื่อไม่มีอะไร ไม่ได้อะไรเกิดขึ้นมากนั้นท่านก็หลวงครูอาจารย์ก็จะกลับมากลับมาวัดพักฟื้นที่วัดแต่ก็จะส่งทีมแพทย์มาอยู่ใกล้ๆท่านสามท่าน นี่เป็นเป็นผอ.ใหม่เนี่ยก็จะกับผอ.ในแพทย์ประเมศเนี่ยก็คุยกันแล้วก็จะมามาอยู่คอยดูแลสามวันก็บอกสามวัน สามวันในในสามวันเนี่ยในเวลาเนี้ยในเวลาในจุดที่ที่มันมันเสี่ยงอะ มันเสี่ยงเพราะนั้นถ้าวันมาพรุ่งนี้เนี่ยอาตมาขอนะวันพรุ่งนี้เนี่ยถ้าเผื่อท่านมาพักที่วัดเนี่ย เราก็กราบท่านหน้ากุฏิกันแล้วกัน ให้ท่านพักเต็มที่อาตมาสันนิษฐานกับหมอที่สันนิษฐานว่าท่านพักผ่อนน้อย แต่หมอที่ถามหมอหมอที่ถามคนแรกเลยนะที่ถามอาการของท่านเนี่ย หมอเวรเนี่ย ถามว่าครูอาจารย์ตอนนี้ท่านหลวงปู่หลวงปู่ นอนหลับไหม ท่านก็ ไม่ค่อยหลับ อาจารย์บอกไม่ค่อยหลับเนี่ยความ คือเราลูกศิษย์นะเราพวกเรารู้กันหมดทุกคนว่าความเมตตาของท่านอยู่ขนาดไหนนะ